สวัสดีครับวันนี้บุญปกฟาร์มที่พามา
กบเก่ากบเลยนะ
ตึกป่านะครับมื้อนี้ ตึกป่าหนองอยู่ หลังบ้านนี่แหละครับ ทดสอบครับ ดูผลงานว่าป่าที่ตัวนี้ปะ
งานออก
จากเสี้ยนแหมาจาก สารคาม ช่างตัดผมช่วงนี้ช่างตัดผมหยุดร้านครับมา ตึกแห เดี๋ยวมันมาก่อนมันมันมาใครมาในยามเป็นมือคือยามเลี้ยงนี่ ย้อนเสียงหน่อย
มาไป
นะครับมามาติดตามผลงานครับ นี่เฮา ตึกเหีย
กำลังมา
ปลาครับ ครับเดี๋ยวครับปลากำลังมาครับ ปลาอยู่สระหลังบ้าน ติดกับฟาร์มงัวฟาร์มกบนี่ครับ ทั้งปลาทั้งกบครับ ทดสอบเบื้องน้ำกัน เอาเขาบุงออก เอาลุ้นน้ำกันครับอาทิตย์ มันมาครับ
ที่ห้าววะหือ
เอาเลยไปงม เอาขึ้นเบิ้งต่ำดึงเบิ้งมันต่ำวะ มันต่ำกับตัวใหญ่ขันบ่ต่ำก็แสดงว่าบ่ทันใหญ่ ครับหลังจากปล่อยมาสองเดือนครับบ่รู้ว่าสิได้ ตัวขนาดใดครับ ต่ำบ่ บ่ต่ำเลยว่าซั่นครับ
มาขับ
คือบ่ต่ำ
อยู่แต่หลายแท้
นี่ครับผลงานครับขึ้นมาแล้วครับ บาทเดียวครับ ปลาเขาตะเพียนเลย
โอ้ผมด้วยนะ
นี่ครับ ตะเพียนไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามันมันก็ถือแต่ปลาตะเพียนเถอะ
ปลาตะเพียนนั่นนี่แหละมัน
ปลาตะเพียนมันมาไวกว่าปลานิล นะ ปลาตะเพียนมาไวกว่าปลานิล ครับผลงานครับ โอ้ถือว่า ง่ายขึ้นหลายเติบครับ
ไงเด่น ตัวใหญ่แต่ว่าผ่าไข่บ่ลุง
มันกาสิใครอยู่ นี่
เนี่ยตัวใหญ่
งานป่าครับ
คือมีใหญ่ อันนี้ปลายังนี่
ปลานี่ปลานวลจันทร์
ปล่อยวะ
ปล่อยเลย นี่ครับ ผลงานป่าครับหลังจากเอามาปล่อยเมื่อ ช่วงเดือนพฤษภาคมครับตัวนี้เขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ
ไข่ด้วยนี่ เอามา ไข่ด้วยนี่
ครับโอ้มื่อนี้เขามาตึกเบิ้งซื่อว่า ปลาขนาดของป่ามันสิเริ่มเติบโตขึ้นซ้ำใดครับส่วนหนึ่งก็จะ นำไปย่าง เป็นอาหารครับ ทำอาหารครับ
เสีย
ตอนนี้ปลาเขาก็รู้สึกว่าเขาติดตั้งท้องมีไข่ ไข่อยู่ในท้อง นะครับ ปลานิ่นบ่มาทันมันบ่
เดี๋ยวสิลองเบิ่งตามนี้กัน นี่คือความเรื่องนี้
นี่ครับผลงาน
เอาอีกวะ
ตึกบาทเดียวครับ
จะปล่อยนะ
ได้สี่ห้าตัวปล่อยนี่ยังไม่ใหญ่ขนาด
นี่มัน
ขนาดว่าท่านใหญ่ไปได้ปล่อยมันครับ ปล่อยให้มันใหญ่จักหน่อยครับเขาจะเอาสักขนาดที่ใหญ่ ตัวใหญ่จักหน่อย ตัวไหนว่าท่านใหญ่เขาก็จะปล่อยเขาไปให้เขาใหญ่ก่อน
ยำดีนะ ยำดีนะ
ทำบ่ มันคือบ่ไฟบุ่ม
ผมมีข้างใจ ที่ท่านวะ อู้เห็นว่าทำดีวะ ต่ำนู้นจะสิหลายวะ
นะ
ยิน
อันนี้นี่เมื่อกี้แต่ว่า
เป็นเรื่องแม่เดี๋ยว
อันนี้บ่ใครเขามาใครคน ครับ
ไปท่าน คู่ คู่ใจเป็น
ปลาเลี้ยงแบบธรรมชาติครับไม่ได้ให้อาหารครับ ให้อาหาร ให้อาหารบางเป็นบาง เอาขึ้นไปหันก็ได้ตึกขึ้นไปแง่นั่นก็ได้ นี่เขาปลาหยามันไล่เข้าไป ไล่ลงไป ถ่ายบ่ทัน ครับสำหรับ มื้อนี้ก็พอแล้วครับสำนี้แล้วครับพอได้ย่าง พอได้ย่างกินกับตำบักหุ่งครับ
ป่ามันจำ